สวัสดีครับชาว BadnessGAMER ท่านอยู่กับผม gongza ครับ วันนี้ท่านในเกม Overwatch สอง กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงสกินที่แจกฟรีในช่วงนี้สำหรับกิจกรรม Winter Wonderland ครับผม ซึ่งเป็นในส่วนของสกินของ ดีว่านั่นเองนะครับอ่าโอเค ซึ่งก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผม Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับ GAMER ทุกท่าน เติมไวได้ทันใจ มีโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ทุกๆ เดือน มีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรร ไม่ว่าจะเป็นเกม พี ซี หรือว่าเกมในมือถือ ก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบาย มีหลายช่องทางในการชำระเงิน ไม่ต้องง้อบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยาก หากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับ สามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผม ฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับ โดยในส่วนของสกินที่แจกนะครับ ก็จะแจก สอง อย่างด้วยกันเนาะที่ผมเคยคล้ายๆที่เขาเคยแจกไว้อยู่แล้วที่ผมเคยทำคลิปไว้นะไม่จะเป็นในส่วนของสกินอ่ะสกินที่จะเป็นที่ สอง อันอย่างแรกเนี่ยจะแจกในส่วนของ Victory Pose ครับ ก็คือเป็นท่าท่านี้อ่ะท่านี้ที่แจกครับหนึ่งท่านะครับก็คือมันจะมีดูครบ หก ชั่วโมงเนาะดู สอง ชั่วโมงจะได้อันนี้ก่อนนะครับ ซึ่งวันที่ผมลงคลิปก็คือได้แล้วล่ะนะครับอ่ะดูอันนี้ก็จะได้อันนี้ก่อน สอง ชั่วโมงไปกดเคลมก่อนนะครับในส่วนของท่านี้แล้วก็ในส่วนของสกินที่แจกฟรีครับ ก็คือสกินนี้นี่เองครับนี่ครับเป็นสกินประจำคริสต์มาสเนาะเออก็เป็นสกินที่สวยมากแล้วก็ สมัยก่อนก็ค่อนข้าง rare นะ ซึ่งใครอยากได้ก็อย่าลืมไปดูกันในส่วนของ Twitch นะ ซึ่งใคร stream ก็สามารถดูได้หมดเลยนะครับ ก็คือจะต้องกดเคลมเคลมมาแรกเสร็จแล้วก็ดู สี่ ชั่วโมงเพื่อเคลมที่ สอง ก็คือรวมทั้งหมด หก ชั่วโมงนั่นเอง ซึ่งวิธีการเชื่อมต่อก็ผมแนะนำให้ไปเชื่อมต่อในเว็บ Battle dot net โดยตรงเลยก็น่าจะง่ายกว่านะครับพอกดไปแล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อยแล้วก็ไปดูในส่วนการเชื่อมต่อนะครับแล้วก็ดูเลยว่าเราเชื่อมต่อกับ Twitch แล้วเรียบร้อยหรือยังถ้าเกิดเชื่อมต่อแล้วก็จะขึ้นแบบนี้ แล้วเราก็สามารถเอาไปดู stream ของใครก็ได้ แล้วก็กดเคลมนะครับ อันนี้ซึ่งภาพที่ผมให้ขึ้นให้ดูเนี่ยจะเป็นของเอ่อคิริโกะนะ ซึ่งวิธีการรับเหมือนกันแน่นอนนะครับ แค่ว่ารอบนี้ก็จะเป็นในส่วนของสกินดีว่านั่นเองครับ ซึ่งสำหรับใครที่มีแล้วนะครับ แบบผมก็ไม่เป็นไรฮะ ก็ไม่เป็นไรไปรับ <laughs> ไม่รู้ไม่ต้องรับอะไรเลยก็ได้ <laughs> เพราะเรามีหมดแล้ว แต่ว่าไม่เป็นไรก็มาประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนได้ดูกัน ไปเล่นดีว่าเดี๋ยวครับผม แต่ว่าสกินมันสวยนะสกินเนี้ยดูดีมากเลย เอาแบบอาวุธทองออก นี่คือใส่ทอง ใส่ทองไม่ใส่ทองไม่ค่อยต่างกันเลย <laughs> เพราะตัวมันสีทองด้วยนะโอ้โห สุดยอด Entering Midtown เอาทำไมเราเข้ามากลางเกมเฉย ดูสกินไหมดูสกินไหมงอให้ดูสกินก่อนทันที่เขาเล่นกันแล้วนะฮะเอาดูสกินครับทุกคน เท่จัดเอ้ยสกินนี้นางน่ารัก ไปไปเพื่อนไป <laughs> เพื่อนมันมองหน้าแล้วแบบ เฮ้ยทำไมไม่ออกมาวะ <laughs> โอเค นี่เราเข้ามากลางเกมอ่ะทุกคน เออ ไปครับเอาแล้วประตูไปไหนหมดอ่ะ อ๋อข้างบนอยู่ดีว่าเหมือนกันเหรอเรา โอเคฮะ ดูก่อนดูก่อน กดหน้าไปครับ กดหน้าไปฮะ ฮันโซฮันโซ อุ้ยเอางี้เลยอุ้ยหลับ ไม่เอาไม่เอาไม่ดูโอ้โหไม่ไหว โอเคอ่าแล้วดีว่าหุ่นแต่งเหมือนกันด้วยโอเคสุดยอด โอ้ยมันเอาหุ่นลงใส่หน้าผม <laughs> ไปครับเฮ้ยแต่ว่า skin นี้น่ารักนะพอมาดูแบบใหญ่ๆจอใหญ่ๆก็รู้สึกว่าเออมันก็น่ารักเหมือนกันนะที่แบบดูตอนแบบหน้าตัวละครนะเปลี่ยนโมเดลด้วยแหละนะถ้าเทียบกับภาคหนึ่ง เปลี่ยนโมเดลด้วยนะครับ ไปหน่อยดิครับไม่ต้องชุบเพื่อนไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบรู้ว่าจะชุบนะ หุ่นแตกแล้ว เอ้ยเอาเพื่อนโดน โอ้โหแล้วอย่างนี้เอาอะไรไปรอดให้ทายโอ้โห ไปครับ โอเค แต่ skin นี้แจกนี่หลายคนก็บ่นกันนะแบบโอ้โหมันไหนบอกว่ามันจะ rare ยังไงล่ะ <laughs> อ่าเขาก็ต้องแจกให้สำหรับแบบผู้เล่นใหม่อะไรอย่างนี้เข้าใจต้องเข้าใจนิดนึงฮะ รอก่อน เดี๋ยวเพื่อน group up group up group up เออลงล่างไหมเพื่อนเราต้องลงล่างล่ะนะ เออ ดันดีกว่าเพื่อน โอเค รอให้มันลุยมาดีกว่า nerf ดิสเหมือนกันครับ เออไม่ได้ใครเลย เศร้าใจ โอ้ไม่ไหวหุ่นแตก ลงก่อนแล้วเราติดติดไม่น่าไหว โอ้โหเขาเลี้ยงเขาเลี้ยงเราเขาเลี้ยงเรา เออเขาเลี้ยงเราเขาเลี้ยงเราเออหลุดลงมาเอ้าเอ้าเอ้าฮะเมื่อกี้ผมอยู่ไหนอะ เมื่อกี้ผมอยู่ไหนวะเมื่อกี้ผมจอดำ ยิงมาก่อนมาเราตัวเล็กเราตัวเล็กเราตัวเล็กยิงยากยิงยาก ยิงยากนะยิงได้นะฮะ เอ้ยไม่เอาไม่เอาฮันโซ ลงหุ่นลงมา โอเค รับ damage พอดีโอ้โหได้เพื่อนได้ยื้ออยู่นี่แหละเพื่อนมา ยื้อไป หุ่นแตกไปแล้ว บ๊อบไปแล้วบ๊อบไปแล้วเอาให้ตายให้ตายทีเดียวทีเดียว สวย โอเควุ่นวายเหมือนกันไม่เป็นไรฮะ <laughs> โอเค ไงเขาไม่ยอมฆ่าเราไง จบเรื่องก่อนครับ สวัสดีเพื่อนอะไรล่ะอะไรอุ้มจะตายอื้อหือนัดเดียว โอเคกลับก่อนกลับก่อน move the payload เออ skin นี้สวยนะเป็น skin แรกๆแล้วที่นางใส่กระโปรงอ่ะปกติแอดจะเอ้ยไม่ใช่แอดปกติดีว่าจะใส่แบบเป็นกางเกงหมดเนาะ ยิงไหมฮะ จริงๆร่างนี้ก็ยิงมันอยู่นะ เนี่ยผมอยากให้ปืนเมอร์ซี่ยิงได้แบบเนี้ยน่าจะดีอยู่ <laughs> ยิงช้าเมอร์ซี่ปืนยิงเมอร์ซี่ยิงช้า ยิงไปยิงไป ไม่เน้นโดนฮะเน้นยิงไม่หยุดฮะ Dynamite Bob do something มาแล้ว Experience Quality มาฮะ nerf นี้ใส่ด้วยโอ้โหเศร้าเลย บืนบืน let's go ไปครับไปครับไปครับผมกำลังมาผมกำลังมาทุกคน ใจเย็น อะไรดีว่าดีว่าไม่ต้องเก่งผมว่าเก่งกับดีว่าตัวเล็กครับ <laughs> จังแรดว่ะ จังคาเรโต ต้อง nerf ดิสสวยๆซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะแต่ถ้าทำได้ก็ก็สวยมากฮะ ไปไปไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆต้องว่าผมต้องล่อมันออกมา โอ้หยิบอันนี้มาเลยว่ะโยพาดับเลย โยพาดับเลยอะครับต้องเอาดิครับอย่างนี้รออะไรล่ะฮะ ไปฮะอ้าวชนะอ้าว ฮะอะไรวะ ฮะ อะช ชนะอะอะไรวะเนี่ย <laughs> งงไหมเอองงกัน เออน่าจะเป็นเอาซีนายมีเออน่าจะซีนายแหละครับ เออแต่เออเอาเถอะครับ <laughs> อันนี้จะเป็นช็อตที่ผมกำลังยิงข้างล่างอยู่นะดีว่าอยู่ข้างล่างฮะแคสซี่ดีบอกว่าขอหน่อยแล้วกันยิงกันไปเลยเพื่อนแล้วเดินมาอีสไฮนูน โอ้โหยิงฟรีจัด มาลุยครับในส่วนของดีว่าครับก็เป็น skin ที่ผมว่าสวยมากนะครับก็ด้วยความที่เปลี่ยนรูปลักษณ์ดีว่าไปเยอะเยอะมากๆเลยก็ว่าได้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชุดเสื้อผ้าทรงผมนะครับ นะก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมว่า skin ดี skin สวยมากครับใครที่ยังไม่มีนะครับก็อย่าลืมไปดูกันนะใน Twitch นะครับถึงวันที่เอ่อสองมกรานะครับก็มีเวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์นั่นเองครับก็รีบๆไปดูนะให้ครบหกชั่วโมงเนาะซึ่งดูผ่านมือถือก็ได้นะอันนี้บอกไว้ก่อนมือถือที่ผมเคยใช้ผมก็เคยดูผ่านมือถือเนาะน่าจะได้เหมือนกันแหละนะมือถือกับ หรือว่าดูในคอมก็เปิดทิ้งไว้ครับ stream ใครก็ได้เนาะในที่ใครที่เออในส่วนของ stream เกม Overwatch สองนะครับ อย่าลืมกันอย่าลืมกัน skin นี้สวยจริงอย่าพลาดอย่าพลาดนะฮะ skin แจกฟรีครับผู้เล่นใหม่ก็อ่ะไม่มี skin ก็ไม่เป็นไรครับมารับ skin ฟรีนะครับ ซิกมาเหรอว้าว ซิกมาอุ้ยสวยอยู่นะ เอาหน่อยดิครับเพื่อน โอ้โดนหินโดนหิน โดนหินไม่กลัวอยู่แล้วผมอะผมยิงสู้ได้อยู่ อัดหน้าดิครับ อัดหน้าครับแล้วอะไรอะไรอะไรเพื่อนอะไรทำอะไร เฮ้ยน่าตายน่ะโอ้โหหุ่นแตก ตายแล้วเพื่อนนัดเดียวตีมันสวย โอเคได้อยู่ดูเดือดจัดดูเดือดจัดรอบนี้ดูเดือดจัด มาไม่โดนไม่โดนไม่โดนโอเค <laughs> จริงๆแหละเขาบอกว่าอยากให้ปืนเมอร์ซี่แบบดีว่าก็ได้นะยิงไวประมาณนี้นะไหวไหมรอดไหมไม่น่ารอด นี่ก็ดีว่านี่ก็ถือว่าแรงนะก็ถือว่าไวนะ โอเคฮะ เรียกหุ่นลงมา โอเค อัดไปดิครับ โอ้โหไปก่อนแล้วครับกลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน เอ๊ะได้อยู่ได้อยู่ เริ่มไม่ค่อยได้แล้วเริ่มไม่ค่อยได้แล้ว อ่ะโอเคมาคนเดียวอย่างนี้ก็ฆ่าได้อยู่ ดูดไปก่อนหมดแล้วเพื่อน หมดแล้วโอเค ฉันทำได้เพียงแค่เท่านี้โอ้ยไม่มีอะไรจะไปสู้มาแล้วโอ้ตายติดแบบติดติดกำแพงบ้านเลย เออปล่อยให้ดันเพลงมาก่อนเราชอบเล่นแบบ ครบเวลาครบเวลา โดนหินไป ดูดว่ะ ดูเฉยแล้ว พาสไอริสมา เล่นได้มามาเอามาค่าเอาค่าเมื่อกี้อยู่ดีจอมันอะไรวะเนี่ยอยู่ดีมันเด้งไปหน้าจอเฉยเลยงงเลยครับเศร้าเลย นึกว่าหลุดซะแล้วเป็นแล้วว่าผมกดชิปเยอะไปเหรอก็ไม่เยอะนะ อะไรครับเนี่ย <laughs> ผมสั่งเข้าไปอย่างสวยนะตายเลยนะเมื่อกี้ ยิงมาก่อนยิงมาก่อน โอ้ ดันมาลงโอ้โหจะดันมาลงมาหน่อย เอ๊ะยิงมาก่อน โอ้ กัปตันอมารี เรียกหุ่นลงมาทันไหมทันด้วยผมเกือบไม่ทันแล้ว ดันมาลงมา เซลดิซัสเรามาแล้วฝั่งนู้นก็ฝั่งนู้นก็ดีว่าด้วยโอเค เนิร์ฟนิดหน่อยแล้วกัน เออสวย เรียกหุ่นลงมาไม่ทันอีกหมุนหมุนเยอะไปหน่อยแล้วดิ แล้วก็ตัว damage ตายไปสองตัวครับเมื่อกี้ก็ถือว่าดีระดับหนึ่งแล้วมาแล้ว is go time overclock มาแต่มีในส่วนของซาบาเรียมาช่วยครับก็น่าจะ save ชีวิตไปพอสมควร แต่ผมงงมากเมื่อกี้ที่ผมหลุดที่ผมเด้งมาได้เนี่ยงงเฉย <laughs> งงเลย ดูอีกแล้ว เออดูดไปดูดไปดูดไป มาเลยเพื่อนนั่นแหละไฮนูนใส่หน้าผมเฉยเลยเศร้าเลยฮะ เราจะเสีย payload แล้วหรือเปล่าเรียบร้อยเรียบร้อยไหมยังยื้อได้อยู่เหรอ โอ้สุดยอดสุดยอดจัด มันก็ไม่ตายที โอ้ ดูดูดูทำ damage อยู่จะตายสวยมาก โอ้โดนโดนหินโดนหินอันนี้สู้ไม่ได้ อะไรล่ะเพื่อนฮะอะไร ไปเลยเพื่อนไปเลยนั่นแหละอันนาขอบคุณมากครับขอบคุณที่ปลุก ยิงอัดหน้าไปครับอัดหน้าไปเรื่อยหน้าไปเรื่อยนั่นแหละ รู้ว่าฮันโซมาแล้วเหรอ ดานบูทด้วยวะ ดันมาลงไปเพื่อนเต็บแรดแดดมาสวยอยู่ ดันนะเพื่อนดันมัน ทีเดียว สวย ตายโอเค กลับดีกว่าครับเพื่อนบอกว่ากลับมาฮิวกันก่อนไหมครับ Thanks โอ้โหแล้ว damage ฝั่งเรานี่คือแบบ <laughs> ฝั่งนู้นคือ เอ่อตัวแท้งที่ damage รัวมากแต่ของเราก็นั่นแหละฮะเราไม่ได้ damage จัดขนาดเพราะระยะไกลมันต้องเข้าระยะใกล้ไงเออซึ่งการเข้าไปก็ต้องทีมก็ต้องช่วยระดับนึงแหละ โอเคมีคนหลับหรือเปล่า damage เรามีนะ รอใช้สวยๆฮะโซเจอร์ซิกมา โอ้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  มา เติมนี้ไปเลยฮะ ได้ไหมไม่ได้ด้วย เออลงอัดได้หนึ่งที อะไรล่ะเพื่อน ไล่ล่า อ่าไปไหนล่ะ มันอยู่ข้างบนเหรออ่าได้ดิครับอย่างนี้ชอบเลยฮะ ชอบเลยครับอย่างนี้เอาให้ตายครับ ตายดิครับสวยอยู่ กูมาเพื่อนกูมา ไม่ต้องดันไกลเพื่อน <laughs> กลับมาก่อน ไกลมากก็ไม่ดีหนึ่งนาทีสุดท้ายครับ กับ ultimate ที่มีในส่วนของนี่ฮะ nano boost มาหนึ่งทีมีอยู่ มีหนึ่ง nano boost ครับแล้วก็ ultimate ของไอ้นี่ Coalescence Coalescence เนาะแล้วขึ้นมาทางขวาหรือเปล่า เย้ยไม่เอาเพื่อนไม่เอา อัดหน้าไป อยู่ดาวาคุโรด้วยโอ้ยมาใส่ข้างล่างมาใส่ข้างล่าง Surrender for my will ไป เออ เกือบตายแล้วนะไม่เป็นไร nano boost ไปแล้ว nano boost ไปแล้ว มาดิครับตีตีเอาให้ตายเอาให้ตาย อ๋อสวยครับสามสิบวิสุดท้ายฮะ กับทีมคิวด้วย เกิดทันไหม ลูซิโอประมาณเจ็ดวิครับห้าหกเจ็ดวิอ่ะไปมาถึงก็น่าเหลือสิบวินาทีสุดท้าย ไฟสุดท้ายครับทุกคน กับแคสซิดี้ที่มีสองเดดไอฮะ ไฮนวดหน้าเลยปะเนี่ย แล้วโดนหินนะอัดหน้าไปอ๋อ เขาทำให้เขาศัตรูเสียเวลา เสียเวลาจัดเห็นไหมมาไม่ได้แล้วเห็นไหม overtime ว่ะ ลูซิโอมาแน่เลย มาเลยครับ very good ครับ victory ฮะเออก็ถือว่าโอเค ยิงดูเดือดครับ โอเคฮะห้าพันกว่า damage ก็โอเคไม่แย่นะครับ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นะครับ very good very good ดูเดือดครับดูเดือดนะครับผม โอเคผมก็มานี้แล้วกันนะสำหรับ skin ดีว่านะครับใครที่อยากได้ก็ย้ำกันไว้นะอย่าลืมไปเชื่อมในส่วนของ Battle dot net กันไว้ด้วยนะครับเป็น skin ที่สวยมากนะครับผมก็มีทั้ง emote แล้วก็ทั้ง skin ก็อย่าลืมไปกดรับด้วยนะต้องไปเคลมนะทุกคนโอเค วันนี้ก็มานี้แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับเป็นกำลังใจ gongza เดี๋ยวผมสำหรับวันนี้เอาไว้เช่นครับ สวัสดีครับ